อ่ะครับทุกคนคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงสินค้า DAX นะครับที่เป็นขาตั้งพวกแบบเกจวัดต่างๆ นอกจากที่เราจะมีพวกผลิตภัณฑ์เป็นน้ำยาพวกนี้นะครับ อย่างตรงนี้ก็มีพวกเคลือบสียางมะตอย แล้วก็เคลือบกระจกแล้วก็เช็ดภายในอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีพวกแชมพูมีเช็ดยางดำอะไรอย่างนี้ คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้มีการอธิบายไปแล้วนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้างในคลิปจูรถก่อนหน้านี้ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูว่าพวกขาตั้งพวกนี้ของเกจวัดนะของ DAX เนี่ยมีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับก็คือพระเอกเลยขายดีสุดนะครับก็คือขาตั้งของจอ Monster Gauge นะครับผมเอาจอ Monster Gauge เนี่ยเสียบเข้าด้านข้างนะครับผมแล้วก็แปะกาวสองหน้าแล้วก็ติดตรงตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสินค้าตัวแรกนะครับเฟี้ยวสุดๆนี่ให้ดู ตรงนี้มีโลโก้ DAX ด้วยนะครับ ปรับได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีตัวเมียให้ปรับความฟิตได้นะครับผมทุกตัวมีหมดนะครับ ต่อมานะครับ ตัวที่ขายดีเป็นอันดับสองก็คือนี่เลย ขาตั้ง iScanner หรือจะใช้กับ Monster Gauge ก็ได้ มันจะเป็นแบบมินิมอลนะครับ ก็คือแปะด้านหลังตัวเกจได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะซ่อนสวยหน่อย มันจะไม่ได้เป็นกรอบเป็นอะไรใหญ่ๆแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น feel minimal ใช้ได้ทั้งกับ iScanner แล้วก็ Monster Gauge นะครับผม หรือจะเอาไปประยุกต์ใช้กับอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากตั้งแล้วพื้นที่ของตัววัตถุอันนั้นนะมันบังตัวแป้นตรงนี้ได้นะครับ ด้านหลังก็มีกระดูกเพื่อความหนาแน่นนะครับผม แล้วก็มีโลโก้ DAX อยู่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็มีเช่นกันนะครับผม มีโลโก้ DAX นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของนี่เลย ขาจอ Ultra Smart ที่ถ้าเกิดว่าใครซื้อ Ultra Smart กับผมเนี่ย ผมจะแถมให้เลยนะครับ มันก็เป็นคล้ายๆอ่าเคสมือถือ แต่นี้เป็นเคสของจอ Ultra Smart นะครับผมมีให้เลือกทั้งสีดำสีส้มนะครับ แปะกาวสองหน้าด้านล่าง ส่วนตรงเนี้ยยัดเข้าไปได้เลยเดี๋ยวมันล็อกเองนะครับ มูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาทหน้านี้ อันนี้ สองร้อยสี่สิบแปด บาท อันนี้ สองร้อยสามสิบแปด บาท ไม่แพงครับ เฟี้ยวมาก ต่อมาก็เป็นขาของจอ แซด ดี นะครับ เสียบตรงสล็อตด้านหลังของจอได้เลย แน่นๆเลยนะครับ นี่มันเป็นสล็อตแบบนี้เลย แล้วมันก็จะซ่อนสวยๆเลยครับ ด้านหลังก็จะมองแทบไม่เห็นเลยว่ามีขา เพราะมันเสียบเข้าสล็อตของของขาไปพอดีนะครับ แล้วก็อันนี้สองตัวนี้ครับผม ก็เป็นขาของเกจ เอ เอ็ม เดี๋ยวเอาสีส้มให้ดูแล้วกันนะครับ เข้าใจว่ามันน่าจะชัดสุดประมาณนี้ครับ มินิมอลเลย มันก็ค่อนข้างจะแบบเขาเรียกว่ายังไง พอดีจัดๆอ่ะ นี่นะครับ ใช้กับเกจวัด เอ เอ็ม ได้ทุกรุ่นนะครับ ปรับระยะตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลครับ มีบูทรองไว้ให้ บูทรองอันนี้มันจะทำให้ตัวล็อกด้านหลังเนี่ยมัน clearance พอดีมากนะครับผม โดยที่พวกขาตั้งเกจ DAX ทุกตัวอันนี้ครับ DAX เล็กทุกตัวตรงเนี้ย สำหรับทุกคนที่ซื้อเราก็จะแถมสติกเกอร์ DAX ไปให้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจพวกผลิตภัณฑ์ของ DAX นะครับ ก็กดดูในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะครับ ลองไปเลือกดูว่า พอไปอยู่กับสินค้าจริงแล้วนะครับ ในในรูปในตะกร้าใน Shopee นะครับ พอไปอยู่ในสินค้าจริงแล้วเนี่ย น่าสนใจไหมน่าซื้อไหมอยากลองเอาไปใช้ดูไหมอะไรเงี้ยก็ฝากเอาไว้ด้วยครับสำหรับผลิตภัณฑ์ DAX ที่เป็นกลุ่มแบบ DAX เล็กเป็นขาตั้งเกจต่างๆนะครับผมคุ้มมากครับไปดูกันได้เลย ก็มีส่วนลดเยอะพอสมควรขอบคุณครับ